รถจักรยานไฟฟ้าห่วย วัสดุก๊องแก๊งแบตเตอรี่ก็ไม่ทน LION EV อยากจะบอกว่าอย่าเพิ่งตัดสินในสิ่งที่คุณเพิ่งมองผ่านๆ LION S ศูนย์ เก้า มีดีกว่าที่คุณคิด รถจักรยานไฟฟ้าคันนี้อัปเกรดทุกจุดเพื่อการใช้งานได้ทนทานยิ่งขึ้น ตัวเฟรมวัสดุ เอ บี เอส เฟรมแข็งแกร่งขึ้น สอง เท่า ทำสีพิเศษเนื้อละเอียดเงางามทั้งคัน มาพร้อมกับ ห้า เฉดสีใหม่ แดง ส้ม ม่วง น้ำเงิน และสีเขียว กระจกมองหลังดีไซน์กลมทำให้ดีไซน์รถดูทันสมัยขึ้น ไฟหน้า Lion Projector หน้าจอ แอล อี ดี Backlight ดีไซน์ใหม่เรียบเนียนไปกับหน้าจอรถสวยงามลงตัว ไฟเลี้ยวพร้อมเสียงเตือนเพื่อความปลอดภัย ด้านหน้ามีตะแกรงโลหะแข็งแรงพร้อมฝาปิด ชิ้นส่วนโลหะเคลือบสีแบบ Powder Coating ผ่านกระบวนการพิเศษอบด้วยอุณหภูมิสูง ทำให้ชั้นสีหนากว่า เรียบเนียน กันสนิม และยึดเกาะได้ดีกว่าเดิม ลดปัญหาสีลอกหรือการถูกกัดกร่อน เฟรมแข็งแรงขึ้น น็อตแกนสวิงอาร์มใหญ่ขึ้น รับน้ำหนักได้ดีขึ้น ทนต่อแรงกระแทก โช้คหน้าที่ถูกอัปเกรดมาด้วยความยาว สิบสาม นิ้ว เฟิร์ม แข็งแรง และยังทำให้ตัวรถสูงขึ้น ความสูงจากตัวพื้นถึงตัวถัง สิบสี่ เซนติเมตร สูงขึ้นกว่ารุ่นทั่วไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ การขับขี่องศาการนั่งดีขึ้นมากๆ มอเตอร์ไฟฟ้าประหยัดพลังงานอัปเกรดใหม่ระบายความร้อนได้ดีกว่ากำลัง สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ความเร็ว สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง มอเตอร์กำลังวัตต์สูงจะช่วยในเรื่องความร้อนและความคงทนของมอเตอร์ให้มีอายุการใช้งานนานขึ้น แบตเตอรี่ Lead Acid สี่สิบแปด โวลต์ สิบสอง แอมป์ มาพร้อมกับขั้วแบตเตอรี่ใหม่กันฝุ่นและของเหลวได้ดีขึ้น ล้อหน้าสี two-tone ช่วยลดรอยขีดข่วนขณะเปลี่ยนยาง พร้อมเม็ดทับทิมสะท้อนแสง มาพร้อมกับยาง tubeless ขนาด สิบ นิ้ว กล่องควบคุมแบบใหม่ขับขี่ smooth กว่าเดิม พร้อมกันน้ำได้ดียิ่งขึ้น คันไหนที่บอกว่าไม่ดีไม่รู้ แต่รถ LION EV ออกแบบมาอย่างใส่ใจ เพื่อการใช้งานจริงในระยะยาว เพื่อที่ลูกค้าจะได้สิ่งที่ดีที่สุดในราคาคุ้มค่า